คือเราอยู่ในสังคมที่คนกินหมา แต่คนภายนอกก็จะบอกโอ้โหมันเป็นโรคมั่ง มันกินขี้มั่ง มันสกปรกมั่ง มันเป็นสัตว์เลี้ยงมั่ง กินแล้วหมาจะหอนหมาจะเห่า พอมาเรียนกรุงเทพเหมือนกับว่าคุณแนะนำมาจากเชียงใหม่ เพื่อนในห้องก็เฮ้ยเชียงใหม่มีอะไรเที่ยว มาจากระนองก็เฮ้ยมีอะไรเที่ยว แต่พอถึงจังหวัดผม คนสกลกินหมาทุกคนไหม
มาเด้อพี่น้องกินต้มแซ่บๆกับข้าวแลง
มาเดอหลาละมากินหมาหน่อย มันเป็นของอร่อยแต่โบรำโบราณ ตักเป็นก้อนละเท
คือถ้าถามผมจริงๆนะในพวกเนื้อสัตว์ทั้งหมดเนี่ยเนื้อหมูเนี่ยมันให้ความนุ่มแต่ texture ของเนื้อมันจะหายไปเยอะ แต่เนื้อวัวให้ texture เยอะแต่ขาดความนุ่ม แต่เนื้อหมามันตอบโจทย์ตรงนั้นเลย ก็คือให้ texture ของเนื้อยังอยู่ครบ นุ่มมากครับนุ่มจริงๆ นุ่มจนตกใจอะ <laughs>
I tell all my friends that I eat dog, and some of them are like, why would you do that? They're our friends. Like, come on, it's meat, it's meat, right? Why would you beef? Cows are our friends too. <laughs> Why would you eat pork? <laughs> Pigs are lovely too. I am a Korean national and I eat dog. <laughs> First time I had dog was probably when I was five or six. I was very little. I was smaller than my uh, friends, so my uh, parents are worried about me. So they wanted me to eat something healthy, so they brought me to this restaurant, and obviously they didn't tell me it was dog. Little kids, they all like puppies, right? They didn't want me to think that I'm eating puppies, so they just, my dad just told me it's beef.
เป็นคนสกลนะครับ แล้วก็ต้องไปเรียนที่ท่าแร่สมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาทำเนื้อแดดเดียวเลาะเนื้อเป็นเส้นยาวๆ แล้วก็ขดเป็นงูแล้วก็ไปย่าง ตอนนั้นน่ะเปรียบเทียบกับเนื้อแห้งที่อยู่ในตลาด เพราะเขาทำเหมือนกันเลย แต่ที่ท่าแร่เขาจะขายเป็นเนื้อหมา แล้วเพื่อนก็เอาเนื้อหมามาให้เรากิน เนื้อหมานุ่มกว่าเยอะครับ เนื้อวัวรสชาติสู้เนื้อหมาไม่ได้ ส่วนใหญ่จะเป็นเมนูทอดกับอบทอดอบย่าง
People usually eat it as a soup. So in the soup base, there's a lot of spices going in. So you don't really eat like dog meat itself. It's usually, usually the soup. Dog meat tastes a bit like lamb or goat. It's similar texture. It's got that smell going on. Put a lot of herbs in it. So again, it's a bit gamey, right? Lamb and goat also have strong smell, right? So they put a lot of spices in it. So you don't really feel the smell of the dog meat. More fat than beef or pork. They're very, very soft, very soft, a lot of fat. Boshintang in Korean. It literally means stamina soup, like healthy soup. Yeah, that's what it means.
อาหารป่าทุกชนิดถ้าทำไม่เป็นมันจะมีกลิ่นสาบแรงมากนะครับหมาไม่จำเป็นก็คือไปล่าหมามาตัวหนึ่งแล้วก็ทำกินกันตอนกีฬาสีนี่แหละตอนทำพัฒนาโรงเรียนเนี่ยเขาก็ทำกันตรงนั้นเลยเพื่อนผมก็ไม่ได้ใช่กุ๊กย่างใส่ไฟได้เขาย่างหมดเขาไม่ได้มีพิธีพิถันไม่ได้มีเครื่องเครื่องเทศเวลากินออกมาก็ไม่ได้มีกลิ่นสาบเนื้อหมาถูกบอกเล่าโดยคนไม่กินมันก็เลยผิดเพี้ยนไปเยอะลักษณะการกินมันจะมีเพราะความหิวความอร่อยแล้วก็ความเชื่อยุคนั้นเนี่ยเขายังเชื่อว่าหมาดำคือเป็นยาจีนอยู่ก็เหมือนไก่ดำหมูดำวัวดำตอนที่ไปเที่ยวเวียดนามครั้งแรกๆนะครับก็เริ่มรู้แล้วว่าเขาถึงขั้นมีหมาสีทองเขาจะกินเพื่อความมั่งมีเพราะมันเป็นสีทอง
Korean people, especially back in the day, they believed that dog meat is healthy for you. Growing up in nineteen sixties, right after Korean War, everyone was poor in Korea. There's nothing to eat when there's just not enough protein source out there, right? Um, cows, you can't eat them. You can't do farm work without them. Chicken, you need eggs from them, so you can't really kill chicken either. So what's animal running around your house that you don't really need in your daily life? That's a dog for you, right? So I think that's why Koreans started eating dogs, not because it's tasty, because it was the only um, protein source back then.
บ้านของพี่กินหมากินหมาอยู่อำเภอท่าแร่
เรื่องการกินหมากับคนสกลนครเนี่ยหลายคำถามบอกว่าถ้าไปสกลนครเนี่ยอย่าเผลอไปกินก๋วยเตี๋ยวนะเดี๋ยวเจอลูกชิ้นเนื้อหมาพอพอเรามาจริงๆอ่ะเนื้อหมาค่อนข้างราคาสูงการกินหมาของคนสกลนครมันเป็นการกินเฉพาะกลุ่มคือผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังว่าอาจจะเกิดจากภาวะความทุกข์ยากแร้นแค้นก็เลยทำให้ต้องกินเนื้อหมาภายหลังมาก็เลยมีการเริ่มเห็นเป็นช่องทางทางธุรกิจเกิดขึ้นก็มีการตะเวนซื้อหมาในในชุมชนมีการแลกเอากะละมังเอาถังน้ำไปแลกจนมันเป็นสำนวนของอีสานยุคนั้นว่าคุแลกหมา
ขู่แหลกมากระมังกระแหลกมานะครับมาดื้อมามึนมากัดเป็ดมากัดไก่ได้ครับมาได้กะทิ
เขาจะเอาถังกะละมังไปแลกกับหมานะครับตามหมู่บ้านใครมีหมาจรจัดเขาก็มาจับมาแลกจนหลังๆนี่ก็เป็นซื้อการซื้อขายแล้วนะครับเพื่อนในห้องหลายคนเรียนจบไปก็ไปออกรถกระบะทำคอกขายนะครับ
So I think it happens sometimes. People just grab dog off the street and eat it. Some people may be doing it, but most dog meat served in Korean restaurant is farm raised. So we don't, we're not gonna eat your pet. I mean, obviously we don't eat like Chihuahuas on the street. We don't eat Maltese. We don't, we don't eat Yorkshire Terrier. This, I think the dog meat that Koreans eat are farm raised. Just, they're just raised to be eaten, uh, different breed. Pet dogs are too small, right? So I don't think there's much meat in it. <laughs> Probably doesn't taste good either. <laughs> We need like fat, bulky dog, right? Yeah.
อาหารการกินมันเป็นเรื่องของอารมณ์ล้วนๆเหมือนเกาหลีนะยุคช่วงหนึ่งอ่ะมันมีการเหตุการณ์แสดงความไม่พอใจของกลุ่มคนหนึ่งที่แอนตี้ว่าทำไมเกาหลียังมีการกินหมาจนถึงขั้นบอกว่าจะไม่ไปโอลิมปิกที่เกาหลี
And I heard that um, during um, Olympic in nineteen eighty-eight, when Korea hosted Olympic back in the day, the government banned eating dog, banned dog restaurant for about a few months because they didn't want foreigners to see us eating dogs. Because they wanted to spread good image of Korea back in the day, right? So that time maybe I get it, right? But this time I, I think it's silly. My personal opinion, right? hundred percent. <laughs>
ณช่วงเวลาหนึ่ง คุณจะต้องเจอหมาผูกพันกับหมาไม่ทางตรงก็ทางอ้อมทุกคนในรอบตัวคุณกล่อมคุณมาตั้งแต่เด็กจนโตแล้วจนถึงทุกวันนี้เลยว่าหมาคือสัตว์เลี้ยงหมาคือเพื่อนของเราบางคนถึงขั้นหมาเป็นลูกเขาให้ค่ามันนะครับแล้วคุณจะไปกินในสิ่งที่คนอื่นเขา อ่อนไหวอะ เท่ากับคุณเสี่ยงคุณลองตั้งกระทู้สิอยากกินหมาจังเนี่ยเละยันโคตรเง่าสักหลาดเลยเออ มึงไม่มีอะไรจะแดกแล้วเหรอมึงแดกพ่อมึงดิอะไรอย่างเงี้ยโอ้เยอะเยอะเยอะสัญชาตญาณของคนเราไง ทำไมพอเป็นวัว ต่อให้คนไม่กินวัวก็ไม่กล้าไปยุ่งกับคนที่ตั้งกระทู้อยากกินเนื้อวัวจังเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าคนส่วนใหญ่กิน แต่เช่นกันครับคุณไปตั้งเนี่ยมันก็เหมือนแตะต้องไม่ได้มันก็ไม่ต่างจากอยากกินเนื้อคนจังเขาก็จะหาว่าเราโรคจิตหาว่าเขาว่าเราไม่รู้จักสุขอนามัยหาเหตุผลร้อยแปดเพื่อจะมาให้เราไม่ให้เกิดค่านิยมการกินขึ้นมา
การกินหมามันเป็นมันเป็นเรื่องเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องประหลาด มนุษย์เนี่ยก็กินสัตว์เป็นเรื่องปกติถ้าถ้าเราเข้าใจแบบเนี้ยมันก็จะทำให้เราไม่ไปแอนตี้คนหรือไม่ไปสร้างบรรทัดฐานของตนเองให้คนอื่น เวลาที่เราเห็นคนเขาประท้วงห้ามกินหมาห้ามกินแมวอย่างเงี้ย มันก็จะเกิด question ในใจเกิดคำถามในใจว่าเอ๊ะแล้วทำไมคุณยังกินกินไก่ทำไมคุณยังกินเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อควายกันอยู่อย่างเงี้ยครับซึ่งถามว่าเนื้อเนื้อวัวเนื้อควายเราผูกพันไหม เราก็ผูกพันเฉพาะตัวที่เราเลี้ยงแต่ตัวที่เราไม่เลี้ยงเราไม่ผูกพันเราก็กิน หมาก็เหมือนกันนะครับหมาเราเราก็ผูกพันในตัวที่เราเลี้ยงเราบางคนเนี่ยเขาก็ไม่กินเนื้อหมาที่เขาเลี้ยงแต่เขากินเนื้อหมาตัวอื่นที่เขาไม่ได้เลี้ยงแบบนี้ก็มีนะครับเราใช้อารมณ์ในการเลี้ยงสัตว์เราใช้อารมณ์ในการตัดสินว่าเราจะไม่กินสิ่งนั้นเราจะไม่กินสิ่งนี้
สังคมส่วนใหญ่ไม่อยากให้คนกินหมาแต่ถามว่าคนกินผิดไหมไม่ครับมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลที่คนสามารถกินได้แต่ถ้ามาโจมตีคนกินหมาโดยตรงเพราะว่าอคติไปมันก็จะเหมือนคุณกินหมูศาสนาหนึ่งก็ไม่ชอบกินหมูคุณกินเนื้อวัวอีกคนกลุ่มศาสนาหนึ่งเขาก็ไม่กินเนื้อวัวคุณก็จะกำลังไปทำร้ายอีกคนกลุ่มหนึ่งถ้าเราอยากจะแอนตี้เราไม่ควรแอนตี้ที่ตัวบุคคลควรไปแก้ไขที่กฎกติกาของสังคมมากกว่าถ้าอย่างนั้นโอเค